ลีลาการเชิดหนังของเยาวชนเป็นผลของการต่อยอดจากมรดกหนังใหญ่และองค์ความรู้จากครูหนังที่ฟื้นฟูกลับมาสู่วัดพลับพลาชัยช่วยให้ค่ำคืนการแสดงที่พระราชวังรามราชนิเวศหรือวังบ้านปืนเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ของศิษย์หนังรุ่นเล็ก หลังจากเคยได้ยินเรื่องเล่าจากครูหนังว่าหนังใหญ่วัดพลับมีหลวงพ่อฤทธิ์อดีตเจ้าอาวาสเป็นต้นคิดและตอกหนังครูด้วยตนเอง แล้วให้ศิษย์เชิดหนังจนเลื่องชื่อเมื่อ100 กว่าปีก่อนเป็นเรื่องเล่าที่มาพร้อมกับบันทึกว่าได้แสดงครั้งสำคัญหน้าพระพักตร์รัชกาลที่ 5 ณ พระราชวังรามราชนิเวศหรือวังบ้านปืนเมื่อพุทธศักราช 2453 หรือเมื่อ 114 ปีที่แล้วสื่อถึงความสำคัญของหนังใหญ่วัดพลับ
สุแพะและขนมครกไงวะ มึงทำมาขายงานวัดมหาธาตุมึงจะรวยนะเว้ยทางจึงจับลิงดำขวางไปทางทิศอุดร
ไปที่กรุงเทพครับ
ระยอง
ระยองครับ
ระยองแล้วที่วัดพลับพลาชัยนี่มีหนัง
รับนักท่องเที่ยว
หาด
อยู่เยอะไหมครับ
เจ้า
มีหนังอยู่200ตัวครับ
อยู่ยังไงเขาเก็บไว้ยังไงครับ
เขาเก็บไว้ใส่ในตู้ให้หนังเก่าแก่ครับ
อ๋อเขาเก็บหนังเก่าแก่แล้วที่หนังที่เราเอามาเล่นกันน่ะมาจากไหนครับ
อ๋อแก
มา
ทำให้ก่อนว่า
อาจารย์วีระ
อาจารย์วีระ
อาจารย์วีระมีเหมือนครับ ทั้งเป็นครูสอนเชิดครูสอนภาคแล้วก็ครูสอน
หนังใหญ่ ต่อ ต่อต่อ
ครูสอนตอกนะครับ
พื้นที่การแสดงหนังใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรีคงเหลือการสาธิตเป็นครั้งคราวจนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานำเยาวชนมาฝึกฝนจริงเพื่อเริ่มต้นชุบชีวิตคณะหนังใหญ่โดยสร้างความภูมิใจให้เยาวชนว่าเกิดในชุมชนที่มีตำราสร้างหนังใหญ่มีวัดเป็นสำนักช่างและครั้งนี้กลับมาร่วมแสดงกับหุ่นคนของเมืองเพชรและหนังใหญ่วัดบ้านดอนจากจังหวัดระยองที่อนุรักษ์หนังใหญ่สำเร็จเป็นต้นแบบที่เห็นชัดเจนว่าการส่งต่อต้องทำอย่างต่อเนื่องเช่นที่ศิษย์หนังผลัดเปลี่ยนรุ่นจากศิษย์รุ่นแรกปี 2538 มาเป็นครูให้กับเยาวชนปัจจุบันพร้อมกับสร้างตัวหนังใหม่ๆ
3 องค์ มาส่งเสริมสร้างในทางศิลปิน
แนะนำตัวละครในเรื่องหน่อยนะคะอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ฉลามครับ
ฉลามแล้วข้างๆนี่ล่ะคะ
จระเข้ครับ
จระเข้นะคะนี่เป็นตัวหนังใหม่นะคะที่ทางหนังใหญ่วัดบ้านดอนได้แกะขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเล่นเรื่องพระอภัยมณีค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เข้ากันสุดๆเลยกับท้องทะเลนะคะซึ่งวันนี้มาแสดงที่ชายหาดชะอำนะคะก็มาไกลจากจังหวัดระยองกันเลยค่ะเพราะนี่คือกลุ่มศิลปินนะคะที่สืบสานหนังใหญ่เอาไว้ค่ะ ตัวหนังสร้างใหม่นับ10ตัวมาจากตัวละครเรื่องพระอภัยมณีเช่นสินสมุทรสุดสาครและมณินมังกรเกิดจากครูช่างและศิษย์ที่ฝึกหัดตอกหนังจนคณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนนำออกแสดงในรอบ3ปีที่ผ่านมาเพิ่มจากรามเกียรติ์ที่แสดงประจำ ปัจจุบันตัวหนังชุดเก่าได้รับการอนุรักษ์จัดเก็บในพิพิธภัณฑ์ส่วนชุดใหม่ออกเดินทางไปกับศิษย์หนังใหญ่เผยแพร่เรื่องราวของหนังบ้านดอนที่บันทึกว่ามีมานานกว่า200ปี
จะเป็นเรื่องรามเกียรติ์ครับผม ครับตอนยกรบครับ ของทศกัณฐ์กับพระรามครับ อันนี้จะเป็นเล่นบ่อยที่สุดเพราะว่าเวลาที่เล่นมันใช้เวลาไม่เยอะมากครับ
ยกรบผมจะเล่นเป็นยักษ์เขาจะเล่นเป็นลิงครับ
ครับเล่นคู่กันครับ
ก็จะเป็นร่างกายที่
ร่างกายมากกว่า
สมดุลกันหรือว่ายักษ์ก็จะเป็นไปในทางตัวใหญ่หรือว่าลิงจะเป็นทางตัวเล็ก
เรามาทำงานร่วมสมัยนะครับ ก็ได้หนังชุดนี้มานะครับ เป็นเรื่องพระอภัยมณีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมี2ตอนนะครับ ก็เป็น นางผีเสื้อสมุทรนะครับ รักพระอภัยมณีนะครับ แล้วก็สุดสาครจับม้านิลมังกร
พระรามก็รวบรวมเหล่าไพร่พล เหล่าสวาวานร มุ่งหน้า ไปยังกรุงลงกา
ลวดลายหนังใหญ่ของวัดบ้านดอนได้รับการยกย่องว่าสวยงามจนเปรียบฝีมือว่าเทียบได้กับงานของช่างหลวงซึ่งวันนี้หนังเก่าเหลืออยู่ราว100ตัวหรือครึ่งหนึ่งของหนังชุดแรกที่นำขึ้นมาจากจังหวัดพัทลุงริเริ่มโดยพระยาศรีสมุทรโภคชัยโชคชิดสงครามเกตยมจินดา อดีตเจ้าเมืองระยอง ต่อมาจึงถวายตกทอดมาอยู่กับวัดบ้านดอนกระทั่งรอบ30ปีที่ผ่านมาได้รับการฟื้นคืนส่งเสริมกลับมาแสดงและจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เป็นหนึ่งใน4แห่งของประเทศที่มีตัวหนังเก่าเก็บแบบอนุรักษ์ นำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน